มึงยังไม่แต่งงานมึงไม่รู้หรอก
ครับผม
คือการที่มึงจะไปเบิกเนี่ยเลนส์สักตัวหนึ่งนะเว้ยนี่กูสอนมึงเลยนะเว้ยจริงๆไม่จริงๆมันง่ายขึ้นเดี๋ยวนี้กล้องโอลิมปัสมันทำงานได้
<chuckles> มึงหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลย มึงหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลย ทำเหี้ยอะไร กล้องโอลิมปิกอะไรสัตว์ตอนที่หยิบกล้องขึ้นมาอยู่ที่นี่เนี่ยก็มีความสุขแล้ว
สวัสดีครับผม อันนี้ก็เป็นผลไม้ Talk นะ วันนี้ก็บรรยากาศแปลกๆนะ เปลี่ยนฉากหลังบ้างเพราะอยู่แต่ในห้องนั้นเดี๋ยวจะเบื่อนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งผมมาครั้งแรกเลยนะ ก็พบว่าประทับใจมากที่นี่แม่งยังอุดมสมบูรณ์แล้วก็แบบโอ้แม่งใหญ่โตมากเลยอะเพราะว่าเมื่อก่อนก็รู้แค่ว่าที่นี่แม่งเหมาะกับการถ่ายพรีเวดดิ้งช่างภาพชอบมานะ แต่เอาเขียวๆแบบแทงเทเลยาวๆเลยนะ ที่นี่แม่งยอดเยี่ยมมาก แล้วก็ธรรมชาติยังสมบูรณ์มากนะครับ ที่มาวันนี้เลยนะ ตั้งใจเลยก็จะมาหาเพื่อนผมคนหนึ่งคนนี้ครับจันแจว
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับพี่ครับ
อันนี้เป็นเป็นเพื่อนมาสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
เป็นเพื่อนผมมาประมาณสักยี่สิบปีแล้วตั้งแต่สมัยมหาลัย
ครับผมเราน่าจะเลิกคบกันได้ตั้งนานแล้วนะ
กูก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
ครับผมครับ
<laughs> ซึ่งที่ที่มาเนี่ยวันนี้ก็คือตั้งใจที่จะมาคุยกับมันเลยบอกมันเลยเอ้ยอยากจะเข้าใจว่า passion ของมึงที่มึงมาถ่ายไอ้ตรงเนี้ยเพื่ออะไรเพราะผมชอบคุยมากกับช่างภาพคนนู้นคนนี้นะจะได้เข้าใจ passion เขาบางทีมันเป็นการเติมนะเติมพลังให้เราด้วยเติมพลังให้กับคิดว่าน่าจะเติมพลังให้กับคนที่มาดูคลิปนี้ด้วยว่าเฮ้ยบางทีมันเหมือนกันหมดแหละไม่ว่าคุณจะถ่ายอะไรนะ passion ของช่างภาพมันก็คล้ายๆกันแหละมันคือความรักความชอบนะประมาณนี้เป็นไงหล่อไหมกูพูดหล่อไหม
นิดนึงจาน passion แม่งแปลว่าอะไรวะ
<laughs> passion อะไม่รู้เหมือนกัน
ครับผมครับผม
เรียกว่าอะไรว่า passion fruit อย่างงี้มั้งเฮีย
อ่าครับผมครับผม
ถุยเฮีย ทีนี้ถามก่อนมึง
อืม
มึงเป็นช่างภาพมืออาชีพไหมแนะนำให้เขาเข้าใจก่อน
ก็อยากจะเป็นอยู่ฮะแต่ทุกวันนี้ไม่มีใครซื้อรูปกูเลยฮะครับผมหาแดกไม่ได้กับรูปเลยครับผมไม่ใช่ครับมือไม่ใช่มืออาชีพฮะสมัครเล่นสมัครเล่นอย่างนี้ดีกว่า
เป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไรไปทำอะไรจริงๆหาทำมาหากิน
อ่าอ่าทำมาหากินมนุษย์เงินเดือนธรรมดาหาเช้ากินข้าวครับ
มดเงินเดือนธรรมดา คืออันนี้เหมือนเป็นเป็นงานอดิเรกคือไม่ได้ตังค์ถูกไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับนิดๆหน่อยๆนิดหน่อย
แต่ แต่มึงก็หมดไปเยอะแล้วนะกับไอเนี้ยเพราะว่ามึงมึงเข้าป่าทุกอาทิตย์เลยไหมหรือไง
ก็กูไม่น่าเชื่อมึงเลยไงก็หมดไปเยอะเนี่ยฮะ
<laughs>
ครับผม
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นนี่คือที่อะไรนะ
จุดเริ่มต้นคือ
จำได้ไหมวะ
อ่ะกล้องกล้องตัวแรกกล้องตัวแรกเลนส์ตัวแรกเนี่ยคือซื้อมาไม่ได้จะถ่ายไม่ได้ถ่ายตัด
อ่า ตอนแรกตอนแรกจะ
ไม่ได้ถ่าย landscape ด้วย
ตอนแรกจะถ่ายรถ drift
ถ่ายรถแข่งรถ drift
รถรถ drift นะ
คือถ่ายเพื่อให้เป็นเป็น passion ของตัวเองไงแบบที่มึงบอก
อ่าเป็นตอนนั้นตอนนั้น passion เราคือการเรียกว่าเผาน้ำมัน
คือ คือช่วงนั้นเรายังช่วงที่เรายังไม่มีปัญญา
<laughs>
drift เราก็ถ่ายรูปคนอื่นให้เพื่อให้แบบเป็นเป็นแรงสร้างแรง
อ่า อ่าเป็น passion ของเราเราอยากจะ drift
เป็น passion ของเราเออ
เอาแล้วอยู่ดีทำไมอยู่ดีมึงอยากจะ drift แล้วอยู่ดีแม่งกลายเป็นเข้าป่าไม่คนละโลกเลยไอ้เหี้ย
ก็คือถ้าถ้าพูดถึงเรื่อง drift เนี่ยมันมันก็ไปถึงจุดที่แบบ
อ๋อคือมึง drift ได้
ถึงถึงจุดที่พอแล้วไง
ถึงจุดสูงสุดของการ drift แล้วเย็ดแม่
ไม่ไม่สูงอะฮะไม่นี่วิ่งเข้าอู่เลยครับซ่อมทุกวันเลยฮะครับผม
ทำไมทำไมเลิกวะจริงๆจริง
ก็เปลือง
ๆอ่าแม่งเปลือง
เอาง่ายๆเปลืองไม่มีเงินไม่เหลือขนาดนั้น
มันมันค่อนข้างเปลืองนะไอการ drift รถเนี่ย
เอาเปลือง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 มากครับผม
อย่างน้อยยางรถนี่แม่งคือเปลืองนะ
มึงก็เคยไปดูความชิบหายของกูทีนึงแล้วนี่ขับไปแล้วต้องลากกลับเนี่ยครับผม
<laughs> โอ้นัดนัดนะมันนัดผมข้ามวันข้ามคืนโอ้โหเราสาไปถึงรังสิตไปถึงปุ๊บแม่ง
ครับ
drift โค้งเดียวปั้งชนผนังจบ
ครับผมกลับบ้านฮะ
เอาเลิกกลับไอ้เฮียเฮียโคตรกากชิบหาย
ครับผมครับผมอันนั้นก็คือกล้องกล้องตัวแรกเลนส์ตัวแรก
อันนั้นคืออะไรนะ สี่ร้อย ดี
สี่ร้อยดี
กับห้าห้า
ติด คิดแล้วก็ซื้อ ห้าห้าสองห้าสิบ มา
สองร้อยห้าสิบมาถูกไหม
อ่า อ่า ทีนี้ ห้าห้าสองห้าสิบ ก็ ก็ไม่ได้มาถ่ายนกถ่ายอะไร ก็ถ่ายรถเนี่ย
จริงๆแค่นั้นก็พอนะสำหรับเริ่มต้นถ่าย tele
อ่า เป็น เป็นชุด ชุดเริ่มต้นเนี่ย ชุดเริ่มต้น
ใช่ แล้วจำได้ว่าวันหนึ่งก็ส่งคลิปพี่บารมีช่างภาพสุดขั้ว
ครับผม
ไปให้ดูเทปเทปหนึ่ง
เทปที่ไปอ่า
ไปไหนวะ
สมุทร สมุทรสงครามเอาตัวกอถ่ายวานบูด้า
ถ่ายอะไรนะ ถ่ายวันบูด้าปุ๊บโดนเลยไหมอ่าคลิปนี้นะ
ครับผม หลังจากที่กู กูดูคลิปนั้นนะฮะ ไล่ตามดูทุกคลิปของ
ชีวิต
Full Frame ช่างภาพสุดขั้วครับผม จุดประกาย
<laughs> ชีวิตจุดประกายสิ่งแรกที่ทำคือการอัปเกรดอุปกรณ์เลยไหมหรือไง <laughs> จาก
จุดประกาย ใช่ครับผม ใช่ทันทีมาก่อนเลยฮะ
สี่ร้อย ดี บวก ห้าห้า สองร้อยห้าสิบ ตอนนั้นเป็นอะไรวะ
คนแรกที่กูถามก็คือมึงเนี่ยครับผม
<laughs>
กลายเป็นอะไรว่าตอนนั้น ตอนนั้นเปลี่ยน body เป็น
เจ็ด
body
เจ็ดร้อย ดี ป่ะ
เจ็ดร้อยดีก่อน เจ็ดร้อยดี
เจ็ดร้อย ดี นี่กับ สี่ร้อย ดี จำได้ไหมว่ามันต่างกันเยอะไหม Canon
ในใน ในตอนนั้นเนี่ยคือเราก็ยังแบบเด็กๆยังอะไรอย่างเงี้ย สิ่งสิ่งที่เห็นว่าต่างคือแม่งอย่างแรกแม่งมีจอพับ
อ่า
อย่างสองคือเสียงชัตเตอร์แม่งแบบแน่นกว่า
อ่าเสียงชัตเตอร์สะใจ แล้วจอพับนี่ช่วยช่วยได้ไหมในการที่เราไปถ่ายพวกสัตว์ป่า
อ่า
ตอนนั้นเริ่มมาถ่ายอะไรปลาวาฬถูกไหม
โอด ว่าถ่ายทุกอย่างก็โคตรช่วยอ่ะ
อ่า ช่วยหมดถูกไหม
อ่า ครั้งครั้งแรกเลยก็คือถ่ายวานนี่แหละ
ทีนี้เลนเลนห้าห้าสองห้าสิบเนี่ยจริงๆที่ปลายนี่คือโคตร
ฮะ
soft อะเรียกว่ามันไม่ความคมชัดแม่งไม่มี
อ่าฮะ โอด เอ่อ
เรียกว่าไม่ได้เลยดีกว่า
อ่า ตอนแรกก็ ก็เพลินก็ยืดสุดถ่าย ถ่าย ถ่ายถ่ายมาเปิดมาดูว่าเหี้ยทำไมแม่งแบบ
อ่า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  มันเหมือนเบอร์เบอร์ใช่ป่ะ
มันไม่ใช่อ่ะเออ มันยังไม่ใช่อ่ะ
โฟกัสเข้าก็เหมือนไม่เข้า
เออ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นอะไรนะเจ็ดสิบสองร้อยป่ะ
เจ็ดสิบสองร้อยมาก่อน
ตัวไหนนะ
เจ็ดสิบสองร้อย เอฟ สี่ ไม่มีการสั่น
อ่า ตัว L นะหมื่นกว่าบาทโคตรคุ้ม
ครับผมใช่ครับผม ก็มึง
ตัว
มึงพาไปซื้อนะฮะ ได้รู้สึกว่าไปกับมึงนะตอนนั้นนะครับผมครับ
อ่าอ่า ครับผมครับผมตัวนั้นตัวนั้นดีนะจริงๆก็พอใช้ได้ปะ
ก็เป็นระดับเริ่มต้นแล้วกัน สำหรับคนที่เริ่มอยากถ่าย
อ่าอ่าอ่า
tele
อ่า บางคนก็คิดว่ามัน
แล้ว
professional แล้วนะสำหรับมันก็ดูโอ
เออเออตอนแรกกูก็คิดแบบนั้นมันก็ดูโอเค
มันก็ดูโอเค แล้วมันไม่ work ไงเอาจริงๆในการถ่ายสัตว์ป่า
อ่า มือยังไม่นิ่งพอ
มันต้องมีการสั่นถึงจะช่วยได้ถูกไหม
ก็ ทริปแรกที่ได้ เจ็ดสิบสองร้อย มาไปถ่ายวาน
อ่าเป็นไง
เละเลยครับ
มันไม่ได้เหรอ
วานกูสั่นเงืออย่างนี้เลยฮะ
ไม่แต่ความจริงมึงอยู่กลางแดดปะวะ speed shutter มึงน่าจะแบบเลี้ยงได้แบบชิบหายเลยนะ
คือเรือเนี่ยมันอยู่บนเรือ มันอย่างนี้ตลอด
อ่า
หนึ่งแล้ว
มันไม่ง่ายอย่างนั้น
อ่า สองคือตอนนั้นไม่
อ่า
ไม่ได้ใช้ขาตั้ง คือใช้ขาตั้งก็ยิ่งยากอยู่ดี
ยังไม่มี monopod หรือ tripod ไม่มี
อ่า ก็มืออย่างเงี้ยเนี่ยแหละ แล้ว
โคตรยาก
แล้วก็ยึดซูมไปที่สองร้อยไม่มีการสั่น
อ่าอ่าอ่า
เละ
แต่แต่ก็คือทนใช้ไปก่อน
ชอบทนใช้ไปก่อน
ตอนนั้นเข้าป่ายังเข้าป่ายัง
เริ่ม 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 ก็เสร็จจากวานนั้นปุ๊บ
อืมอืม
ก็ไปที่แคมป์บ้านกลาง
อ่า
อ่า ที่ ที่แก่งกระจาน
จนอุปกรณ์ก็เปลี่ยนมาเป็น เจ็ด ดี
ณ วันนี้ก็ เจ็ด ดี ทู
เจ็ด ดี ทู กับตัว
ร้อย สี่ร้อย ตัวสอง
อ่า ร้อยสี่ร้อยตัวสองนะ Mark ทู
ครับผม
ตัวนี้โคตรคมนะ โคตรดี
โอ้โห โคตรดีครับผม
ข้อเสียมีไหมใช้มาเนี่ยเอาจริง
หนัก
หนักเอ้ยมันก็ปกติ
หนักแล้ว
ไอ้เหี้ยเลนส์ super tele ช่วงนี้ก็ถือว่าไม่หนักอะนะ
ก็ อ่า มันก็
และ
มันก็พอ พอรับได้ไงแต่ว่า
ไม่ละค่า F มันแค่ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดหกเป็นไง
สี่จุดห้าอ่า ก็ถือว่าพอ พอรับได้
พอรับได้ใช่ไหม
อยู่อยู่ที่จุดที่พอรับได้ แต่ว่าถ้า ถ้าแสงเริ่มใกล้หมด
อืม
ก็มีปัญหา
อืม
อ่า ซึ่งมันก็จะมีปัญหาตอนที่
เนี่ย
คือสัตว์บางทีมัน active ตอน
อืมอืม
มืดๆ ค่ำๆมืดๆหน่อยอะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงๆเลนส์สี่ร้อยอ่ะ
เละ
กูบอกแล้วว่า สี่ร้อย เอฟ สี่ ไอ้ สี่ร้อย สองจุดแปด อะไรเงี้ย
กี่แสน
เฮ้ยมันมีมันมีวันนั้นมันมี
กี่แสน ไอ้สัส
มันมีห้าร้อยมิล
พอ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 มึงหยุดพูดเลยไอ้สัตว์มึงหยุดพูดเลย
F
เข้าเรื่องเข้าเรื่องหยุดพูดเลย มึงจะป้ายยากูกี่รอบแล้วไอ้เหี้ย
ไม่อ่ะแล้วกับ เจ็ด ดี Mark ทู ไงทำงานดีไหม เจ็ด ดี Mark ทู
อ๋อคือ เจ็ด ดี Mark ทู นี่สมกับเป็นเรือธงอย่างที่อาจารย์แนะนำ
นะครับผมอดีตมันเป็นอดีตแล้ว
อดีตแล้วเหรอ
อดีตเรือธง full frame แล้ว
อ้าวเหี้ยตอนนั้นมึงยังเพิ่งบอกว่าเรือธงอยู่เลยมึงตอนนี้มึงบอกอดีตอ่ะพอกูซื้อมาปุ๊บมึงบอกอดีตเลยนะ
เอออ่าอ่าไม่ใช้ได้ถือว่าใช้ได้อยู่ดีไหมไฟ
ครับผม อ๋อดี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 
response ดีนะตัวนี้นะ
อ๋อที่ที่ที่ชอบนี่ก็คือเนี่ยครับสิบเฟรมต่อวินาทีอย่างเงี้ยมันมาก
รัว ได้ใช้จริงป่ะสิบเฟรม
ได้ได้ได้บ้างได้บ้างได้บ้าง
คือส่วนใหญ่อันนี้มาถึงการตั้งค่านิดนึง
ครับผม
ปกติถ่ายนี่รัวเป็นไงรัวยาวเลยไหมสิบเฟรมต่อวิตลอดเวลา
อืม แล้วแต่สิ่งที่เราอยากจะถ่ายแต่เผอิญเผอิญกูเนี่ยตอนเนี้ยคือชอบแบบ movement ของสัตว์
หมายความว่า pan เหมือนกับ
ดังนั้น
pan รถ
ใช่
คือไม่ได้ปล่อย
ใช่
speed สูงมาก
ใช่
ในการสมมุติจะต้องการหยุดการเคลื่อนไหวเลยสมมุติว่านกบินอ่าอันนี้ให้ความรู้นิดนึง
อืม อืม
กูอย่างกูไม่รู้เลยว่าต้องใช้ speed เท่าไหร่หนึ่งทับห้าร้อยนี่อยู่ไหม
อืม อยู่นกอยู่
นก
แบบมันไม่ได้บินแบบ หรือนกเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยห้าร้อยนี่อยู่
อ่าอ่าอ่า อ่า ห้าร้อยอยู่
อยู่
แต่ถ้าเกิดต้องใช้มากกว่านั้นกรณีไหน
ต้องใช้มากกว่านั้นกรณีที่ถ้าช่วงแบบกระพือปีกช่วงแบบช่วงแรกที่มันจะบิน
อ๋อ อ่าช่วงนั้นนี่ไม่อยู่ห้าร้อยนี่ปีกเบอร์ถูกไหม
อ่า อ่าแล้วคือบางทีถ้าช่วงนั้นเนี่ยเราเองก็มักจะแบบตื่นเต้นด้วยไง
อ่า
ตื่นเต้นด้วยคือมือบางทีมันก็ไปแบบขยับปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าอาจจะต้องใช้สักหนึ่งทับพันอะไรอย่างงี้ไหมได้ไหม
อ๋อถ้าถ้าหนึ่งทับพันเนี่ยก็อยู่แต่ว่าแสงไม่อยู่ครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็คือต้องเหมือนกับเราต้อง compromise ต้องแบบว่าพยายามที่จะ
อ่า
เอาเอาให้ได้ในสถานการณ์ต่างๆอย่างนี้ใช่ไหม
คือมันอ่ามันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ส่วนใหญ่อะสมมติทั้งทริปเนี่ยกดกดสักร้อยหนึ่งมันใช้ได้สักรูปหนึ่งไหมเอาจริงๆหรือได้เกิน
ก็ร้อยได้หนึ่งอ่ะ
ประมาณร้อยได้หนึ่งเลยใช่ไหม
เอาเอาจริงๆร้อยร้อยได้หนึ่งจริงๆคือบางทีถ้าเราเห็นแบบมันเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้แบบสมมติลิงมันกระโดดอย่างเงี้ย
อืม เออแล้วไง
ถ้าเราล่อสักหนึ่งหนึ่งต่อพันอย่างเงี้ย
อ่า
ต้นไม้มันก็หยุดลิงมันก็หยุด
มันคือมันไม่ได้อารมณ์
อ่า
มันก็กลายเป็นแข็งแข็งค้างอย่างนี้นะ
อ่า อ่า
ให้ดีมันต้องแบบฉากหลังแบบเบอร์อย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่า
ถ้างั้นต้องเลี้ยง speed สักเท่าไหร่นะ
ที่สิ่งที่สิ่งที่อยากได้คืออยากได้แบบนั้น
speed สักเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยลงมาผมก็อยากได้ประมาณนี้
ห้าร้อย ซึ่งมันยากมากนะพูดง่ายแต่แม่งทำยากนะ
ก็ร้อยได้หนึ่งผมก็เก่งแล้วอะ
แต่กูมีอุปกรณ์ที่ทำให้มึงทำพวกนี้ได้ง่ายขึ้นจริงๆไม่จริงๆมันง่ายขึ้นเดี๋ยวนี้กล้องโอลิมปัสมันทำงานได้
มึงหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลย มึงหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลย ทำเหี้ยอะไร กล้องโอลิมปิกอะไรสัตว์มึงเพิ่งเรือธงมาหยกๆกูเพิ่งเรือธงมาไม่กี่เดือนไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่มึงไม่มึงฟังกู ไม่มึงไม่มึงฟังกู
ครับผม
อี เอ็ม วัน เอ็กซ์ เนี่ยมันมันสุดยอดมากคือมึงจะทำภาพอย่างเงี้ยได้ง่ายมาก
อ่า อ่า
มันกันสั่นมันโคตรดีเว้ย
อืมอืม
เออมึง pan ไปปุ๊บเนี่ยลิงชัดฉากหลังเบอร์เนี่ยมึง
เย็ดเข้
สิบรูปมึงได้รูปหนึ่งได้แน่นอน
เย็ดเข้
กูบอกแล้ว
จากหนึ่งเปอร์เซ็นต์กลายเป็นสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ใช่ใช่ body เนี่ยแสนสองตอนนี้ถือว่าออกมาไม่แพงแล้ว
ครับผม
ถือว่าเหมาะกับช่างภาพอย่างมึง
ต่อต่อพูดเรื่องอื่นพูดเรื่องอื่นพูดเรื่องอื่นไปพอละพอละ
<laughs> อ่าโอเคโอเคทีนี้ทีนี้การโฟกัสใช้โหมดไหนให้ความรู้นิดนึงเป็น
ครับผม
auto เลยไหมใช้ tracking เลยไหมในความคิดกูน่าจะเป็น tracking ตลอดเวลา
ก็ servo ครับผม
น่าจะ ใช้ servo
จัดจัด servo แน่นอนครับผม
อยู่ไหมไหวไหมไหวไหม
คือก็มันก็มีจุดที่ต้องระวังคือไหวมันไหวแน่นอนแต่ว่ามีมีจุดที่ต้องระวังคือบางทีท่าน
อ่า คือ
ชะนีกระโดดข้ามต้นไม้
อ่า
นกบินผ่านแล้วบังเอิญตรงนั้นมีกิ่งไม้อย่างเงี้ยปุ๊บมาบังฟึบ
อ่า แม่งจะไปซันโวติดกิ่งไม้
แม่งล่อ กิ่งไม้แม่งชัดสัตว์ชะนีกูเบลอหมดเลยเหี้ยอ่า
อ่าอ่าอ่าซึ่งตะกี้ถ้าที่ไปเฝ้าดูมันมีจังหวะที่มึงเหมือนต้องสลับเป็น manual focus
อ๋อใช่ครับผม
คือจังหวะนี้ไหมหรือไง
แน่นอนใช่ใช่เลยครับบางทีต่อให้เราให้เราอยู่เฉยๆก็ตามเนี่ยลมมันพัดนิดนึงกิ่งไม้มันก็ฟื้บมาแล้วอ้าวเหี้ยละ
อ่า พอมึงพอมึงมองงี้ไม่
สวย
work แล้ว
อ่า
มึงสลับ manual focus เลย
ใช่ใช่
ก็คือเลี้ยงให้มันเข้าก่อน แล้วปรับ manual เลย
อ่า อ่าผม
ทีนี้ทีนี้คำถามที่อยากรู้ก็คือว่า แล้วมึงถ่ายไปทำอะไรวะ
เริ่มแรกเลยเนี่ย
เออ
ก็ถ่ายอยากได้รูปสวยๆ
อ่า เหมือนกับเราคืออยากถ่ายรูปเฉยๆนี่แหละ
เก็บ ใช่
อืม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 
ใช่แต่พอมาวันหนึ่งเนี่ยพอเราอยู่เนี่ยอยู่ในสถานที่แบบเนี้ยออกไปถ่ายแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
เห็นพฤติกรรมสัตว์เห็นอะไรเงี้ยมันมันเกิดความคิดอีกแบบหนึ่ง
คืออะไรวะ
อีกแบบเนี่ยบางทีเราอยู่อย่างเงี้ยเห็นกวางมันเดินอยู่คือมันก็เหมือนเหมือนเรานะคือยืนอยู่บนพื้นดินดินเดียวกับเรา
แล้ว อ่า
หายใจมันก็อากาศเดียวกันมนุษย์เนี่ยทำอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยมันส่งผลกระทบไปที่ไอสัตว์พวกนี้หมดเลยดีกว่าถ้ามึงอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเงี้ยมึงก็เห็นแต่หน้าจอคอมพิวเตอร์เห็นแต่โลกในโซเชียลโลกนี้ช่างกว้างใหญ่นะ
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่าโอ้โหแม่งหล่อเขาหล่อขึ้นเลย
มันทำให้เราอยากเอาเอาสิ่งเหล่านี้กลับไปให้เพื่อนๆดูมากกว่าคือกูจะชอบมากเลยเวลาที่แบบเอารูปไปให้ใครดูแล้วมีด้วยเหรอเฮ้ยไอตัวนี้มันอยู่งี้เหรอ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ๋อหน้าตามันเป็นอย่างงี้เหรออ๋อนึกว่ามีแต่อยู่ในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อ่าให้ อ่าว่าบ้านเราก็มีแบบนี้
มีของดีๆมีเยอะเพราะ
นั่นคือนั่นคือเหตุผลว่าทำไมต้องถ่ายรูปใช่ไหมไม่ใช่แค่ว่ามึงมาเที่ยวเฉยๆแล้วก็
ใช่
ดูรู้คนเดียว
ใช่ สามารถที่จะพูดแทนเราได้อะบางทีคนพูดไปเนี่ยมึงก็พูดพูดพูดหรือ
อ่ามัน พูดกันเท่านั้นเหมือนอ่ะมึงมามาเที่ยวเขาใหญ่กับกู
หรือเอาง่ายๆ พิมพ์ใน Facebook เอ่อมาเขาใหญ่อากาศเย็นจังเลยลมพัดเอื่อยๆไม่เห็นภาพ
อ่ะมันไม่ได้อะไรกูก็ไม่รู้สึกอินกับมึงว่าอ๋อธรรมชาติมันดีนะไม่กูไม่เข้าใจ
อ่า ใช่ ใช่ฝรั่งนี่คือบินมาเพื่อมาฉันจะอยากจะมาดูนกเงือกแค่สักตัวหนึ่ง
จริงเหรอมันต้องบินมาเลยวะ
บินบินกระพือปีกพับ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 
แค่นั้นแหละตะกี้ที่กูตะกี้ที่กูเห็นแบบแล้วกูเฉยๆนะที่เหมือน
โอ้โห amazing oh my god ฝรั่งนี่มึงมานี่แบบโอ้ wonderful
นกเงือก เหลือขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเออ
โอ้แปลว่าบ้านเราจริงๆมึงยังถือว่าอุดมสมบูรณ์
ใช่ครับในในมุมของของป่าบ้านเราเนี่ยผมว่ามันมีอะไรที่แบบ
อืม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  อืมอืม
ต่างชาติต้องมาหา
พอมึงได้ถ่ายพวกนี้สักระยะหนึ่งที่กูอยากรู้จริงๆเลยนะ
ครับ อืม
มันให้อะไรกับมึงมันไม่ง่ายนะที่มึงจะต้องแบกไอ้เหี้ยเนี่ยมันหนักนะไอ้ชุดเนี้ยแบกมาร้อนก็ร้อนเสียค่าเดินทางมาเงินก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
อืม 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 อืมอืมเงินก็หมดตูดเนี่ย
ละ ไอ้เหี้ยหลังโขดหลังแข็งแมลงเกาะเนี่ยคือ
อืม
คือกูอยากรู้ว่ามันมันให้อะไรกับมึงขนาดมันคุ้มค่าเหรอที่มึงแค่ว่ามึงได้แชร์ตรงเนี้ยสำหรับมึงมันคุ้มค่าแค่ไหนหรือมัน
ก็
มันให้อะไรมึงขนาดนั้นวะ
<coughs> ให้อะไรอ่ะก็ให้ความสุข
มันเป็นความสุขยังไงวะความสุขที่ได้แชร์หรือความสุขที่ได้ถ่าย
กูมีความสุข สองอย่างเลย
เหมือนกันใช่ไหม
สองอย่างเลย
ตอนหลังกล้องก็สนุกใช่ไหม
หลังกล้องนี่คือบางทีแล้วเนี่ยรูปมันเป็นแค่แบบเป็นเอาพุตปลายสุดแล้วอะถ่ายเสร็จได้รูปมาเอามากลับมาเปิดดู
มันความสุขไม่ใช่ตรงนั้นบางทีอาจจะไม่ไม่ใช่แค่ว่าล่าได้
ปุ๊บ ไม่ใช่แค่ตรงนั้น ตอนที่หยิบกล้องขึ้นมาอยู่ที่นี่เนี่ยก็มีความสุขแล้วเห็นนกอยู่ตรงนู้น
อ่า
จ เล็งขึ้นถ่ายมีความสุขแล้ว
มันก็เลยสนุกเหมือนตั้งแต่เราวาดรูปมันก็สนุกตั้งแต่ตอนวาดแล้ว
ใช่ๆๆรู้
มันไม่ใช่ว่า
ไม่สนุกตั้งแต่ตอนคิดแล้ว คิดว่ามึงอยากจะวาดอะไร เตรียมอุปกรณ์หากระดาษ
อ๋อ อ่าฮะ
<clears throat> หาสีที่แบบ คือ Imagine มันกูมีอยู่แล้วอะ
ใช่
แต่กูต้องแบบหาสิ่งนี้
อ่าอ่า
ตุ๊ด ๆ ๆ อย่างเงี้ยแม่งเออ
อ่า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 
ทำแล้วมันก็มีความสุข
อ่ากู get ละกู get ละ
อา
แล้วมึงกะว่ามึงจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไหมหรือว่ายังไงความคิดมึงตอนนี้
ทำไปเรื่อย ๆ จนกว่าจะหมดแรง
จนกว่าจะหมดแรงเหรอ
อะฮะ
โอ้ยเหี้ยหล่อชิบหายไอ้สัตว์
อือฮึ
กูก็ไม่น่าเชื่อนะมึงจะเปลี่ยนมาเป็นขนาดนี้ได้
ก็บางทีคนเราก็พูดอะไรเหมือนหน้าตาบ้างครับ
อ่าไอ้เหี้ยถ้าเกิดใครอยากดูผลงานหนึ่งฝากที่ไหนสักนิดนึง
อืม อ่า แจวแคม
จบ
แจวแคม
แจวแคมอะ
เฟซบุ๊กนะ ไปแฟนผงแฟนเพจอะไรไม่มีนะ
ไม่มีนะแบบ
ยูทงยูทูบอะไร ไม่มีครับ
add friend เลย add friend เลย
Add Add มาเลย ไม่ ไม่ต้อง add ก็เห็น เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็น
ผู้ชายไม่รับ
ถ้าเป็นรูปที่เป็น เนี่ย ที่สิ่งที่ผมอยากจะบอก อย่างเงี้ย ผมเปิด Public
อ่า
อืม
คือถ้าผู้ชาย add มาก็ไม่ค่อยรับแต่ถ้านมโตนมโตส่วนใหญ่รับเลยนะรับรับมา
รับหมด โอ้ กู add ไปก่อนเลยครับผม
อ๋อ add ไปก่อน
ถุยครับผม หาเรื่องให้กูแล้วครับ ครับผม
เออประมาณนี้ใช้ได้ก็หวังว่าจะได้อะไรมากขึ้นนะสำหรับ
อืม
passion ของผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นแค่เหมือนกับพนักงานออฟฟิศอ่ะคนหนึ่งแต่ว่าทุกอาทิตย์มันต้องมาเพื่อถ่ายรูปนะเหมือนไม่ได้บำบัดด้วยไหมได้ปลดปล่อยได้เติมเต็มมึงไหม
โอ้ แน่นอน
ชีวิตทำงานบางทีมันเครียดนะ
แน่นอน
มันแบบมันเป็นไงวะเออจริงๆกูก็ไม่รู้ดิกูจะตอบได้ไงกูไม่เคยเป็นพนักงานออฟฟิศมันเป็นไงวะพนักงานออฟฟิศ
คือเอางี้มึง อ่า เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ
อ่า
อยู่ในนู้น อยู่แอร์เย็นๆ
อืม
แต่แม่งแบบรู้สึกทรมาน
อึดอัดผนังแคบ
อืม ไม่ ไม่ใช่อะ เออ แล้วคือ อ่า ความเครียดนี่มันเป็น มันเป็นเรื่อง เรื่องธรรมดา อย่างงี้ดีกว่า
พนักงานออฟฟิศต้องเป็นหมดทุกคน
อา แต่คิด แต่ลองคิดว่าเนี่ยมานั่งอยู่ที่เนี่ย พัดลมก็ไม่ต้องเปิด
เออแม่งโคตรชิลเลยนะกูนั่งนี่ลืมเวลาแล้วนะ
แอร์ไม่ต้องมี อืม บำบัดไหมเนี่ย กูว่าเต็มๆ
เออจริงๆว่ะ
อืม
แม่งเหมือนยาเลยนะแม่งเหมือนแบบ
เหมือนเป็น เป็นที่ที่แบบคืออยู่แล้วสบายใจ เอางี้ดีกว่า
อืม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 
อาอยู่แล้ว อยู่แล้วสบายใจ มึงก็มึงก็มาอยู่ตรงไหนสบายใจมึงก็ไป
อืมอืม จริงๆแค่นั่งเฉยๆเหมือนกูก็ได้นั่งนั่งรอมึงก็ได้นั่งคิดนั่งคิดนู่นคิดนี่แล้วนะ
อือฮึ
โดยที่ไม่ต้องแบบหยิบมือถือขึ้นมาเล่นด้วยบางทีก็นั่งมองเหี้ยแบบมันก็ได้ feeling นะ
มือถือไม่มีสัญญาณไง
<laughs> ไอสัตว์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชงมุกดิ
<chuckles> อ๋อโอเคๆ อ๋อ โอเค ๆครับ
เนี่ยมึงต้องจังหวะนี้มึงต้องโยนมาก่อนว่าเอ้ยจริงอาจารย์เอออะไรเงี้ย
อ๋อต้องโยนมาแบบโอ้โฮโลกสวยแล้วนะอ้อ อ๋อจริงเหรอจารย์ จารย์ไม่ต้องเล่นมือถือเลยใช่ไหมครับ?
มือถือไม่มีคลื่นว่ะเหี้ย
อ๋อถุย
อะไรเงี้ยโอ้โหจังหวะชงไม่ไม่ได้เลยว่ะเหี้ยไม่ได้เรื่องเลยน่าจะได้อะไรกลับไปคิดว่าเออเราถ่ายรูปไปเพราะอะไรความสุขเราคืออะไรนะบางทีเนี่ยถ่ายถ่ายไปบางทีก็เบื่อนะเข้าใจได้ผมก็ผ่านรูปนี้มาเยอะถ่ายไปก็เบื่อเบื่อไปก็ถ่ายแล้วบางทีเนี่ยมาเจออย่างนี้พูดจริงนะอิจฉาคนที่มันมีเป้าหมายในการถ่ายนะถึงวันนี้กูบางทีมันก็เหมือนถ่ายสเปเฮระ
อา อือฮึ
ไม่ค่อยมีเป้าหมายเห็นเห็นมึงอย่างเงี้ยกูก็รู้สึกว่าดีนะโคตรโชคดีเลย
อืมอาจารย์ไม่ต้องอิจฉา
แม่งมี ทำไมวะ
ห้าร้อย สองจุดแปด สักตัวไหม
อะ
มากับผมไหม?
กูนี่อยากมี passion กูจะได้ทำเรื่องเวิร์กง่ายๆห่ามันมันไม่มีไงทีนี้
อ๋อครับผม เฮ้ย ไม่ยาก
ไม่ไม่กูจะบอกเลยนะเว้ยนี่กูกูต้องถามกูนี่กูรุ่นพี่เลยเรื่องเรื่องนี้ถ้ามึงมึงยังไม่แต่งงานมึงไม่รู้หรอก
อืม อืม อา ครับผม
คือการที่มึงจะไปเบิกเนี่ยเลนส์สักตัวหนึ่งนะเว้ยนี่กูสอนมึงเลยนะเว้ย
<chuckles> อือฮึ หือ
มึงต้องมี passion ก่อน
Passion ก่อนนะ
passion กับมันอย่างแรงกล้าเวลาที่มึงไปเบิกเนี่ยมึงไม่ต้องพูดเยอะ
อ๋อ อา อืม อืม
แต่เวลาเขาเห็นสายตาของมึงได้เห็นว่าไอ้เหี้ยสามีของเราเฮ้ยฉันอยากจะฉันชอบมากเลยถ่ายสัตว์ป่าฉันว่าเลนส์ตัวนี้จะทำให้ได้
อื ม อืม อืม
ขอเลยตัวนี้ได้มันจะมันจะได้
คมกริบเลยนะเรือ
แต่ถ้ามึงเอามาอย่างนั้นอ่ะก็แบบเอออยากแค่มีไว้ให้มันครบครบมันไม่ได้มันมึงไม่มีเหตุผลเขาก็จะถามมามึงเอาไปถ่ายอะไร
อา อืม อืม
มึงเอาไปส่องหญิงส่องอะไรมันไม่ได้ไง
อ๋อ
ทีนี้มัน passion มันไม่ได้เวลามันไปขอเบิกเนี่ยมันสำคัญในสัตว์
ส่อง ส่องหญิงนี่ ส่องเมียนี่เห็นยันรูขุมขนนะ เห็นยันร่องสิวเลยนะ
<laughs> เออ เออแต่กูรู้ว่าสัตว์ถ่ายสัตว์นี่เลนส์สองร้อยนี่แม่งกระจอกทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะ อย่าง
เออไม่ ไม่ ไม่แน่ ไม่แน่ คือผมว่าเลนส์แต่ละช่วงอะ ก็แบบมันก็สื่ออะไรในรูปแบบไม่เหมือนกันนะ
อ๋อไม่ใช่ว่ากูจะต้องมี
คือผม
super tele กูถึงจะเข้าป่าได้ไม่ใช่
คือกูคลุกคลีอยู่ อยู่กับ อ่า พี่ ๆ ที่เขาถ่ายรูปเก่ง ๆ เนาะ
อ่า
คืออย่าง อ่า แบบ ส่วน ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเห็น สอง body ห้าร้อย ตวง อีกตัวหนึ่งติด เจ็ดสิบสองร้อย ที่ติดไว้ทำไม คือบางทีสัตว์ป่าไม่ใช่แค่แบบเราถ่ายแล้วเห็นแต่สัตว์
คือเจ็ดสิบสองร้อยเนี่ยเหมือนเป็นเลนส์มุมกว้างของของช่างภาพนะต้องเข้าใจก่อนนะว่าเลนส์มุมวายของช่างภาพตายเจ็ดสิบสองร้อย
เออ เออดังนั้นแล้ว ใช่ เป็น เป็น wide แล้ว อา แต่สิ่งที่มัน ที่มันออกมาจาก เจ็ดสิบสองร้อย ก็คือภาพที่แบบเห็นสัตว์และเห็นถิ่นที่อยู่อาศัยของมันอะ
อ่ามันไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องถ่ายเป็นสัตว์เป็นตัวตัวอย่างเดียว
ใช่ ถ้าเรา ถ้าเราเห็นกวาง เราก็จะเห็นกวางกับทุ่งหญ้า
อ่าฮะ
อะไรอย่างงี้ กินหญ้าอยู่ เราก็จะรู้ว่า อ๋อ มันมักจะเดินอยู่แบบนี้ มักจะกินพวกนี้
อ่าฮะ
ถ้าเกิดขึ้นไปถ่ายกวางผาสมมุติ
อ่า
สิ่งที่คุณจะเห็นกวางผา ก็คือเห็นกวางแล้วเห็นภูเขาหินปูน
อ่า
อืม คุณก็จะเห็นว่า อ๋อ ไอ้กวางผามันก็อยู่ตามสถานที่แบบนี้
ก็แปลว่าง่ายๆละถ้าเกิดกูอยากจะเริ่มถ่ายธรรมชาติบ้างใครอยากจะเริ่มถ่ายธรรมชาติบ้าง
อืม
คือไม่จำเป็นจะต้องมี super tele ถ้ามี tele สักตัวหนึ่งเหมือนมึงตอนแรกก็เริ่มแค่ห้าสิบห้าสองร้อยห้าสิบถูกไหม
ใช่ๆ
ก็ก็พอแล้วถูกไหม
ก็ลองดู ลองดูได้
อ่าไม่จำเป็นจะต้องไปลงแพงๆเลนแค่ถูกๆก่อนก็ได้
พอ ใช่ ใช่
แต่ว่าทุกคนที่มาถ้าเกิดนั่นก็ก็จบหนักๆทุกคนนะเท่าที่กูเห็นเมื่อกี้
นี่ อย่าง อย่างนี้คิด ยัง ยังไม่ ยังไม่เรียกหนักนะ
อันนี้ไม่หนักอันนี้อันนี้ถือว่ากระจอกเลยถูกไหม
อันนี้ถือว่ากระจอกแล้วครับ
ตะกี้ตะกี้ดงเพื่อนมึงนี่
ครับผมครับบาซูก้าครับ
ไอ้เหี้ย โอ้แต่ละคนไอ้เหี้ย
ครับผม
เออประมาณนี้ก็โอเคหวังว่าจะได้อะไรจากคลิปนี้นะครับผมวันนี้ก็ไปแค่นี้แล้วล่ะก็หวังว่า
อืม
ทุกคนก็จะถ่ายรูปกันอย่างมีความสุขนะวันนี้ไปแค่นี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้สุดยอดจาน
ครับผม
จานนี้มืออาชีพครับผม
ยอดครับ